ความประทับใจในช่วงเวลานี้ส่งท้ายปีนะคะกับปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์
แม้จะเห็นคลาดเพียงบางส่วน แต่ยังคงงดงามเสมอ ภาพถ่ายสุริยุปราคาบางส่วน ที่สังเกตได้ทุกภาคของประเทศไทย บันทึกจากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติในช่วงกลางวัน ยิ่งภาพนี้เห็นภาพถ่ายของความแตกคลื่นของไฮโดรเจนอัลฟา
สวัสดีค่ะพี่ถา
เห็นถึงรายละเอียดของพื้นผิวของดวงอาทิตย์
ยังอยู่ที่บ้านนะคะ เดี๋ยวกำลังจะไปที่ออฟฟิศ
พี่กำลังไปที่โรงละครเนี่ย กะว่าจะไปเช็คความเรียบร้อยฉากนิดนึงเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รอบเพรสแล้วไม่อยากให้มีอะไรผิดพลาด
ตะกี้ดูข่าวอะค่ะ วันนี้จะมีสุริยุปราคานะคะ
เหรอ พี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะสงสัยไม่ได้ดูข่าวมัน
ข่าวบอกว่าสุริยุปราคาเนี่ยเต็มดวงด้วยอะค่ะวันนี้
ถ้างั้นกรุงเทพก็คงมืดสลัวเลยสิ พี่คงดูอยู่ที่โรงละครนั่นแหละ
อาร์ตก็ว่าจะดูอยู่ที่ออฟฟิศอะค่ะ
อาร์ตพี่ว่า ตอนที่มีสุริยุปราคาอาร์ตอย่าออกไปข้างนอกเลยดีกว่า
ทำไมอะคะ
ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ดีๆพี่ก็รู้สึกแบบนั้นนะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวอาร์ตจะดูอยู่ที่ออฟฟิศแล้วกันค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตอนเย็นนี้เดี๋ยวพี่ไปหาที่บ้านนะ แล้วอาร์ตก็โทรชวนนันทีมาด้วยแล้วกัน
ได้ค่ะ
นี่ถ้าดิฉันไม่คิดว่าเราเคยร่วมงานกันมาหลายจ็อบ ดิฉันต้องคิดว่าคุณหักหลัง แยกตัวไปกอบโกยคนเดียวเลย
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณหญิง
ไม่ใช่แล้วไง
ถ้าผมทำแบบนั้นเนี่ยผมจะมาเล่าให้คุณหญิงฟังทำไมล่ะครับ
เชอะ ก็เพราะว่าคุณทำไม่สำเร็จไงแล้วคุณก็เจ็บใจที่โดนเยเนตรภาตอบกลับมา
ก็ถ้าคุณหญิงคิดอย่างนั้นเนี่ย ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วล่ะครับ
นี่คุณเมฆ นี่ดิฉันจะสอนให้ในฐานะที่เราคุ้นเคยกันนะคะ ถ้าคุณคิดจะข่มขู่แบล็กเมลใครแล้วก็ คุณต้องดูให้ดีๆว่าเราอยู่เหนือเขาแน่ๆ
ผมถึงได้คิดว่าคุณหญิงนี่เหมาะที่จะเป็นคนข่มขู่แล้วก็แบล็กเมย์คุณเนตรนภาไงครับ
โอ๊ย ดิฉันไม่ทำอะไรน่าเกลียดแบบนั้นหรอกคุณเมฆ แต่ดิฉันมีวิธีที่คุณเนตรนภาไม่ควรปฏิเสธ
วิธีอะไรล่ะครับ
คุณหญิงมีธุระอะไรเหรอคะดิฉันมีเวลาไม่มาก
ดิฉันขอเข้าเรื่องเลยนะคะ อย่างที่คุณเนตรนภาทราบแล้วว่าคุณเมฆ รู้เรื่องส่วนตัวเชิงลึกของคุณ โอ๊ย จริงๆแล้ว ดิฉันบังเอิญทราบด้วยเหมือนกัน
ถ้าบังเอิญคุณหญิงทราบก็ช่างเถอะค่ะ อีกอย่างหนึ่ง เรื่องบังเอิญที่พวกคุณรู้มา มันไม่ใช่เรื่องจริง
แน่ใจเหรอคะ ไม่ใช่เรื่องจริง
จะทำจะพูดจะคิดอะไรเนี่ยดิฉันว่าคุณหญิงก็น่าจะระลึกถึงหัวโขนที่ตัวเองกำลังสวมอยู่ด้วยนะคะ รวมถึงคำนำหน้าชื่อด้วยนะคะคุณหญิง คุณหญิงอยู่ในแวดวงสังคมชั้นสูง จิตใจก็น่าจะสูงส่งตามไปด้วย
คุณเนตรนภาก็เหมือนกันนะคะ นอกจากจิตใจสูงแล้วก็ต้องใจกว้างด้วย ทำอะไรไว้ก็ต้องยอมรับค่ะ ความลับไม่มีในโลกนะคะ
คุณหญิงพูดมาขนาดนี้ ดิฉันคงต้องถามแล้วล่ะค่ะ ว่าคุณหญิงต้องการอะไร
จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษแล้วค่ะ แค่ธุรกิจของคุณเนตรนภาที่ทำอยู่ กับที่เตรียมตัวจะทำก็มากพอแล้วล่ะค่ะ ดิฉันอยากขอร่วมหุ้นลงทุนด้วย <laughs> ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะคุณเนตรนภา
ไม่มีปัญหาแล้วค่ะคุณหญิง เพราะดิฉันไม่มีอะไรจะให้คุณหญิง ธุรกิจของฉันมันก็คือของฉัน คนอื่นไม่เกี่ยว ดิฉันได้บอกคุณเมคาไปแล้วนี่ค่ะ คุณเมคาได้เล่าให้คุณหญิงฟังอย่างละเอียดแล้วค่ะ
คุณหญิงทราบแล้วครับ
ทราบแล้วก็ยังอุตส่าห์มาอีกเหรอ นี่ตั้งใจจะลอกคราบเปิดเผยตัวตนออกมาข่มขู่ดิฉันเลยเหรอคะ รู้ไว้นะคะ ว่าฉันไม่ใช่ไก่ ที่ใครจะมาลากมันไปกินในน้ำได้อย่างง่ายๆ เชิญกลับไปได้ละ เอาเวลาไปคิดว่าจะทำยังไงให้ละครเวทีออกมาดีที่สุดดีกว่าคุณหญิงคะ อย่ามาเสียเวลาทำเรื่องเลวๆเลยค่ะ มันไม่เจริญหรอก ห้อง ส่งแขก ส่งให้ถึงรถนะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ไปเถอะครับคุณหญิง
สวัสดีครับคุณหญิงโรจน์
อ๋อสวัสดีค่ะคุณจุลทัศน์
เชิญที่รถค่ะ
ขอตัวก่อนนะครับ
ไม่คิดจะเชิญให้เรานั่งก่อนเหรอ
ไม่จำเป็น มีเรื่องอะไรก็ว่ามา
เราจะมาบอกว่าหลังละครเวทีจบ จะนัดเปิดพินัยกรรมนะ
นี่เรื่องพินัยกรรมยังซ้ำซากไม่จบสิ้นอีกเหรอ
เราจะพาทนายมาด้วยจะได้ไม่มีปัญหา
มีแค่นี้ใช่ไหม
เนี่ย เราไม่เคยเห็นคนโลภ คนที่คดโกงมีความสุขเลยนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันมักจะมีเหตุมีเรื่องกับเงินที่โกงเข้ามาเนี่ย แล้วเงินพวกนี้ มันไม่มีความหมายอะไรเลยเพราะมันซื้อความสุขที่แท้จริงไม่ได้ แล้วอายุพวกเราก็มาถึงขนาดนี้แล้ว ฉันว่า เธอเองก็น่าจะเห็นตัวอย่างคนที่โกงกินมาก็ไม่น้อยแล้วนะ
ไม่ต้องมาสั่งสอนฉัน ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไร กลับไม่ได้ละ นาที
คุณแม่
ถ้าฉันรู้ว่ากลับเมืองไทยแล้วมันวุ่นวายขนาดนี้ฉันไม่มีทางกลับมาเด็ดขาดเลย นี่แกไม่คิดจะถามฉันสักคำเหรอว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ก็ ผมรอคุณแม่พูดอยู่อะครับ
นางคุณหญิงโรสกับไอ้เมคามันตั้งใจจะมาแบล็กเมลฉันเรื่องที่แกไม่ใช่ลูกคุณราชันมันคิดว่าฉันง่อยเปลี้ยเสียสมองหรือยังไงแต่ฉันก็จัดการไล่มันสองคนไปละ อีเหลือบสองตัวยังไม่ทันค้นบ้าน ไอ้จุลทัศน์มันก็มาพูดกับฉันเรื่องพินัยกรรมอีกโอ้โหมันจะจองล้างจองผลาญฉันไม่สิ้นสุดเลยหรือยังไง นี่ ไม่แสดงความคิดเห็นอะไรเลยหรือยังไง
ผมขอโทษนะครับ ที่ทำให้คุณแม่เดือดร้อน
ไม่ต้องมาทำเป็นดัดจริตทำตัวเป็นพระเอกอ้าขาผวาปีกรับผิดอยู่คนเดียวหรอกนะ ที่ฉันมาพูดกับแกเรื่องนี้เพราะฉันต้องการบอกแกว่าตอนนี้เราสองคนต้องสามัคคีกันจับมือกันให้มั่น อย่าให้ใครมาทำอะไรได้เด็ดขาด
ครับ
ดรกำลังจะบอกว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอครับ
มาบอกไม่ใช่มาตอบ
จะรีบไปไหนเหรอ
สนับสนุนโดยโรบินสันอยู่ที่ไหนก็ช็อปได้ช็อปผ่านโทรศัพท์โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หก ศูนย์ สาม เก้า สาม สาม